ฮัลโหล สวัสดีจ้าสำหรับคลิปนี้กลับมาพบกันอีกแล้วเนอะก็เราก็จะมารีวิวเป็น Cleansing Water จากแบรนด์ Emma หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด Facial Wash Solution ซึ่งสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็น Cleansing จากประเทศไต้หวันนะ แล้วก็จะมีลักษณะพิเศษจาก Cleansing ตัวอื่น คือเวลาใช้แล้วเนี่ยเขาจะไม่ได้เหมือนกับเป็น Cleansing ทั่วๆไปขัดถูแล้วล้างออกก็จบ แต่ตัวนี้เขาจะมีลูกเล่น อ่า เวลาใช้ล้างแล้วเนี่ยเขาจะมีความเหมือนกับเป็นเมือกเมือกเหนียวๆ แล้วเวลาเรายืดออกมาเนี่ยจะเหมือนกับใยแมงมุม อ่า เดี๋ยวเราจะมาใช้ให้ดูกันเนาะ แต่ก่อนอื่นเราไปดูแพ็กเกจกันเลยดีกว่าเนาะ แพ็กเกจเนี่ยก็จะเป็นลักษณะขวดหัวปั๊ม แล้วก็จะเป็นขวดใสๆนะดู clean clean cleansing ล้างหน้าตัวนี้เนี่ยเขาใช้แล้วผิวหน้าของเรานั้นจะไม่แห้งตึงหลังจากการใช้นะ เพราะว่าเขาจะมีส่วนผสมที่ช่วยในการให้ผิวหน้าของเรานั้นชุ่มชื้น อย่างเช่น สารสกัดจากแตงกวา สารสกัดจากว่านหางจระเข้ สารสกัดจากดอกคาโมไมล์แล้วก็สารสกัดจากสาหร่ายทะเลนะ ตรงนี้ก็จะช่วยให้ผิวเรานั้นชุ่มชื่น หลังจากที่เราใช้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใครที่ไม่อยากได้ cleansing ที่ใช้แล้วหน้าแห้งตึงมีความเอียดๆนะตัวนี้จะตอบโจทย์มากๆ อันเนี้ยเดี๋ยวให้ดูเนื้อกันนิดนึงนะ พอบีบออกมาแล้วเนื้อก็จะเป็นอย่างนี้เห็นปะก็จะมีความยืดๆ อ่ะพอเราถูเรื่อยๆเราลองดูนะเห็นปะเขาจะยืดออกมานี่เหมือนใยแมงมุมเลยเห็นไหมให้ดูให้ดูอีกที นี่เห็นไหมเห็นไหมอ่านี่นี่ยืดจะยืดอ่ะยืด คือจะออกมามากหรือน้อยขึ้นอยู่กับความสกปรกบนพื้นผิวเราหรือรองพื้นหรือแป้งหรืออาจจะเป็นครีมกันแดดก็ได้นะ คือเขาจะดึงสิ่งสกปรกที่อยู่บนหน้าเราอยู่ในรูขุมขนเราออกมาให้หมดนะ คือสามารถใช้ได้กับทุกคนเลยไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายใช้ได้หมดนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาคลีนให้ดูกันว่าใช้บนหน้าเราจะเป็นยังไงนะ อ่ะคนอื่นเราก็บีบลงมา ชึบชึบสองปั๊มพอ มันก็จะเป็นใสๆมาอย่างนี้นะ อุ้ยไหลไหลไหล อันนี้ก็เป็นหน้าที่แบบทารองพื้นทาแป้งนะ แล้วก็มีการทำคิ้วนิดหน่อยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาคลีนให้ดู ทาไปบนหน้าเรา แล้วเราก็วน อันนี้แบบแห้งๆเลยนะ หน้าไม่ได้เปียกน้ำหรืออะไรนะ เห็นปะ พอเริ่มวนไปแล้วปุ๊บ จากที่ใสๆ เขาก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็น มีสีรองพื้นสีแป้งติดขึ้นมาบนเนื้อเจล เนี่ยแล้วพอเราใช้ไปเรื่อยๆ พวกสิ่งสกปรกเนี่ยเขาก็จะรวมตัวกันเป็นก้อนเนี่ยเห็นไหม เออเนี่ยออกมาแล้วเนี่ยเห็นไหม อ่า ข้างด้วย ชึบ อ่ะ ป้ายไปให้หมด นะ เนี่ยมีความยืด มีความยืด เออ เขาจะเหนียวเหมือนใยแมงมุมเลยเนี่ย เห็นไหมเห็นปะ เออ อ่ะคลีนหน้าผากด้วย คิ้วด้วยอ่ะ คิ้วก็มีการทามาเช่นกันนะเราก็คลีนไปเลย นะ คือข้อเสียของเขาอย่างหนึ่งคือถ้าเราไม่ได้ล้างในห้องน้ำเนี่ยบางทีมันอาจจะแบบดูเลอะเทอะไปหน่อยเพราะว่าพวกก้อนๆพวกอย่างเงี้ยมันจะหยดแล้วมันจะลงมาที่พื้นบางทีอาจจะมากระเด็นติดเสื้อผงเสื้อผ้าได้นะวิธีการใช้สำหรับตัวนี้ที่แนะนำที่สุดก็คือว่า ควรถอดเสื้อออกก่อนแล้วค่อยคลีนเข้าไปคลีนในห้องน้ำแล้วคือเวลามันหกมันเลอะเทอะมันอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่เป็นไรไงเออแต่ถ้าใส่เสื้อผ้าบางทีอาจจะมาเลอะหน้าเลอะอะไรได้อย่างเงี้ยนะนี่เห็นปะพวกก้อนๆเนี่ยคือสิ่งสกปรกหรือคราบเครื่องสำอางที่บนหน้าเราก็จะมากองกองอยู่แล้วก็จะมีหล่น ลงพื้นไปบ้างอะไรบ้างนะอ่ะซึ่งวิธีการล้างเนี่ยนอกจากที่เราจะล้างแบบหน้าแห้งๆแบบนี้ไปเลยเขายังสามารถล้างอีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือว่าล้างแบบเปียกล้างแบบเปียกเนี่ยที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเอาน้ำมาฉีดเข้าหน้าเลยแล้วล้างไม่ใช่นะเราจะใช้มือเนี่ยแบบจุ่มน้ำนิดหนึ่งอ่าให้ให้มือแบบพอเปียกหมาดๆหมาดๆพอไม่ต้องชุ่มมากนะแล้วเราก็เอามือเนี่ยวน ไป เขาก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำนมอ่า แบบนี้ แต่ถ้าเราเอามือจุ่มน้ำแล้วน้ำมันชุ่มมากเกินไปมันจะไม่เป็นน้ำนมอย่างนี้มันจะหลุดมันจะไหลเหมือนกับว่าเราล้างหน้าออกไปเลยนะทีนี้ถ้าสมมุติว่าใครจะล้างแล้วให้ดูเป็นน้ำนมแบบนี้นะเหมือนกับ ก็จุ่มน้ำแค่นิดเดียวพออย่าจุ่มเยอะ อ่ะก็เหมือนกับเป็นการล้างหน้าสอง step นะก็คือ step แรกก็คือใช้แบบแห้งก็เหมือนกับว่าเนื้อ cleansing ของเขาเนี่ยจะไปช่วยในการดูดเอาสิ่งสกปรกหรือคราบเครื่องสำอางออกจากรูขุมขนก่อนเป็นขั้นตอนแรกแล้ว step ต่อไปเราก็จะใช้น้ำนิดหนึ่งนะมาเป็นการวนล้างทับอีกทีหนึ่งเพื่อเป็นการ make sure ว่าเออหน้าของเราเนี่ยจะได้รับการ clean ผิวที่สะอาดจริงๆแบบนี้อ่าเห็นปะ โอเคพอเรา clean เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปล้างหน้านะเดี๋ยวขอตัวไปล้างหน้าก่อนแป๊บหนึ่งอ่าโอเคล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะตอนนี้ก็หน้าสะอาดมากอันนี้ไม่ได้ใช้ล้างหน้าอะไรต่อแต่อย่างใดนะแค่ไปล้างน้ำเปล่ามาจากหลังจากที่ใช้ cleansing เมื่อสักครู่นี้อ่ะเห็นป่ะ นะเกลี้ยงมากเห็นรอยสิวหมดเลยโอ้ตายแล้วเขินจัง <laughs> อ่า สำหรับเจ้า cleansing ตัวนี้นะคือเขาบอกว่าใช้เสร็จแล้วไม่จำเป็นต้องใช้โฟมล้างหน้าต่อคือล้างตัวนี้อย่างเดียวเสร็จแล้วคือจบได้เลยซึ่งส่วนตัวก็เห็นด้วยนะเพราะว่าเขาสะอาดมากๆจริงๆคือเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่างที่คุณเห็นกันไปที่เราซูมกันให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะ จะไม่มีความตึงเหมือนกับรู้สึกว่าเอียดเอียดเหมือนกับเวลาเราล้างจานเสร็จแล้วอ่ะเออมันจะไม่ตึงไม่รู้สึกรำคาญนะ โอเคเช็ดหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถทาครีมบำรุงผิวต่อไปได้เลยนะ อ่ะนะก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิว Cleansing จากแบรนด์ Emma หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะอ่ะราคาสำหรับราคาตัวนี้นะเขาจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ มิลราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะ อาจจะดูแพงนิดนึงแต่ว่าก็ปริมาณในการใช้อ่ะต่อครั้งมันก็ไม่ได้ใช้เยอะไงแล้วก็บางทีแบบเราก็ใช้แค่ครั้งเดียวตอนเย็นใช่ไหมวันไหนที่เราไม่ได้แต่งหน้าเราก็อาจจะไม่ต้องใช้นะคือเอาจริงๆเต็มที่นะตัวนี้เขาจะอยู่ได้ประมาณสองเดือนนะก็อ่านเฉลี่ยก็ตกอยู่สักประมาณเดือนละเจ็ดร้อยบาทนะหรือว่าถ้าบางคนอาจจะไม่ค่อยได้แต่งหน้าบ่อยนะก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ก็อยู่ได้นานกว่านี้เนาะแล้วก็ถ้าใครรู้สึกว่าขวดใหญ่เนี่ยปริมาณมันเยอะเกินไปราคามันแรงเกินไปนะเขามีขนาดเล็กขายนะเขาจะอยู่ที่ ห้าสิบ มิลราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะแล้วก็จะเป็นไซส์เล็กสะดวกสะดวกเหมาะแก่การพกพาใส่กระเป๋าไปได้ง่ายๆ ขึ้นเครื่องบินได้อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ใครที่อยากได้ cleansing ดีๆสักตัวที่สามารถดูดเอาสิ่งสกปรกออกจากรูขุมขนได้อย่างหมดจดสะอาดจริงๆนะ ก็ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์มากหรือว่าจะใช้ตัวนี้ตัวเดียวแล้วจบเลยใช้ทั้งตอนเช้าหลังตื่นนอนแล้วก็ตอนเย็นนะก่อนเข้านอนอย่างเดียวก็ได้ไม่ต้องใช้โฟมล้างหน้าต่อไปก็ได้เนาะก็สำหรับเว็บไซต์ที่ซื้อหรือสถานที่ที่ซื้อเนี่ยเดี๋ยวเราจะลงข้อมูลเอาไว้ให้ที่ description box ด้านล่างคลิปนี้นะก็กดไปดูกันได้นะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วบ๊ายบาย